หนึ่งเคล็ดลับเจ๋งๆนะคะ รู้ก่อนรวยด่วนนะคะ แน่นอนว่าเคล็ดลับเจ๋งๆวันนี้นะคะ ที่อาจารย์เปิ้ลนำมาแนะนำเนี่ยเป็นเคล็ดลับที่ยอดเยี่ยมมากๆนั่นเองนะคะ นั่นก็คือกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงกฎแห่งการพลวัตนั่นเองค่ะ ของเก่าไม่ออกไปของใหม่ไม่เข้านะคะ หลายๆคนนะคะ ติดกับดักที่จะต้องยึดหรือว่ารักษาอะไรบางสิ่งเอาไว้จนในที่สุดเนี่ยไม่เกิดสมองหรือว่าไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในการคิดถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินที่มากมายขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะต้องรู้ว่าบางครั้งนะคะการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตเนี่ยจะทำให้เราอะส่งเราไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเสมอนั่นเองค่ะ เช่นบางครั้งการเสียเงินบางก้อนไปไม่ว่าจะถูกหลอกถูกต้มนะคะตั้งใจเสียหรือไม่ตั้งใจเสียน่ะหลายๆคนค่ะเป็นเหมือนกันหมดเลยคือมานั่งเสียดายมานั่งรู้สึกไม่ดีมานั่งรู้สึกว่าเออเราโง่จังเลยทำไมคนนั้นทำอย่างนั้นหรือว่าก็คอยคิดแผนการที่จะไปทวงเงินคืนนะคะอาจารย์เปิ้ลคิดว่าเคล็ดลับเจ๋งๆตรงเนี้ยคือการรู้ว่ากฎแห่งการพลวัตนั่นคือเอ่อรู้ก่อนเนี่ยรวยด่วนนั่นคือบางเรื่องเนี่ยนะคะเมื่อเรารู้ว่าเราทำมันเต็มที่แล้วเนี่ยก็ปล่อยมันไปแล้วเอาสมองทั้งหมดเนี่ยไปโฟกัสสิ่งที่ใช่โฟกัสเงินที่ใช่หรือว่าโฟกัสในเรื่องของการเงินที่เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้เรานั้นไม่เสียพื้นที่เวลาในการใช้ชีวิตให้รวยนั่นเองค่ะทีนี้เวลาที่เราวางใจเนาะว่าเงินเราเสียไปเงี้ยเราก็คิดว่าอ่ะฝากเงินไว้กับพระละกันฝากเงินไว้กับกฎธรรมชาติแล้วกันฝากเงินไว้กฎแห่งกรรมแล้วกันทวงพอประมาณดำเนินการตามกฎหมายเท่าที่จำเป็นจากนั้นปล่อยวางเรื่องนี้ไปไปโฟกัสเงินสิบล้านร้อยล้านเหมือนเป็นการแก้แค้นน่ะเช่นสมมติว่าคุณสูญเสียเงินไปล้านหนึ่งเนี้ยฉันจะแก้แค้นโดยการที่จะเบิกและทำเงินให้มากที่สุดนะร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยประชดตัวเองในการทุ่มเทแก้แค้นในการทุ่มเทในการที่จะคิดถึงโอกาสทางการเงินใหม่ๆหาเงินทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาอาจารย์เปิ้ลเคยมีประสบการณ์ก็คือว่าอาจารย์เปิ้ลตัดสินใจผิดพลาดนะคะมีตั้งแต่หลักหมื่นนะเออหลักหมื่นอ่ะเอออาจารย์เปิ้ลผิดพลาดไปสามหมื่นบาทแล้วก็มีส่วนหนึ่งด้วยที่อาจารย์เปิ้ลถูกยักยอกไปเป็นแสนเลยนะคะจากคนในที่ทำงานนะคือยักยอกเงินบริษัทไปเงินอาจารย์เปิ้ลเองนะคะทีเนี้ยอาจารย์เปิ้ลคิดว่าแม่งเอาไงดีวะเจ็ดวันรู้เลยว่าสามหมื่นที่จ่ายไปเนี่ยหายละเอ่อแสนกว่าบาทที่หายไปรู้เลยว่าโดนละนะอาจารย์เปิ้ลก็ทำเท่าที่จำได้แล้วอาจารย์เปิ้ลก็แก้แค้นค่ะอาจารย์ไม่ได้บอกว่า ในเมื่อเงินมันเสียไปแล้วสามหมื่นฉันจะปล่อยวางมันแล้วฉันจะทำเงินให้ได้สามแสนนะคะก็มีไทม์ไลน์ของมันเหมือนกันค่ะก็อยู่ที่ประมาณเกือบปีหนึ่งเหมือนกันอาจารย์เปิ้ลก็ได้เงินหลักแสนคืนเข้ามาก็มีไทม์ไลน์หนึ่งเหมือนกันนะคะที่อาจารย์เปิ้ลเสียเงินไปเป็นแสนแล้วอาจารย์เปิ้ลก็ได้เงินหลักล้านขึ้นมาถามว่าเพราะอะไรนะคะวิธีการเคล็ดลับเจ๋งๆเนี่ยจึงทำให้เรารู้ก่อนรวยด่วนนะคะนั่นก็คือสมองของเราคือมูลค่าพันล้านเรามีมูลค่าพันล้านเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสูญเสียพื้นที่สมองความคิดและเวลาไปกับเรื่องที่มันไม่ได้สร้างสรรค์ระเบิดพลังการเงินมันจะหายไปเฉยๆเวลาแต่ละวันมันจะหายไปเฉยสมองจะเสียไปเฉยแต่ว่าเราทำใจได้ปั๊บเราทำมันดีที่สุดแล้วปุ๊บเราปล่อยพลังงานที่มีศักยภาพของเราระเบิดแก้แค้นคุ้มข้างด้วยการ ให้โอกาสตัวเองในการหาเงินมากกว่านั้นสิบเท่าร้อยเท่า ซึ่งอาจารย์เปิ้ลทำได้แล้ว ลูกศิษย์อาจารย์เปิ้ลก็ทำได้ คุณเองก็ทำได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะ ของเก่าไม่ออกไป ของใหม่ไม่เข้าค่ะ นี่คือประสบการณ์เล็กๆนะคะ ที่อาจารย์เปิ้ลเอามาแบ่งปันว่า เราควรจะจับจดกับเงินที่เราต้องการที่จะให้มันเข้า และเราควรจะปล่อยวางนะคะกับเรื่องที่เราทำมันดีที่สุดแล้วนั่นเองค่ะ จึงเป็นเคล็ดลับเจ๋งๆที่ทำให้รู้ก่อนรวยด่วนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในชีวิตของเราถ้าเราไม่มัวหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเก่าๆนะคะ เราก็จะมีเวลารวยเยอะมากเลยค่ะ อาจารย์เปิ้ลให้กำลังใจทุกคนนะคะ ชื่นชมตัวเองค่ะ ให้อภัยตัวเองให้อภัยผู้คนแล้วไปผลิตเงินดีกว่าจำไว้นะ สมองคุณพันล้าน ตัวคุณมีมูลค่าพันล้าน แล้ววันนี้ล่ะ คุณเอามันมาใช้เท่าไหร่นะคะ ส่วนใครที่ต้องการที่จะเรียนรู้นะคะ เรื่องของสมองอย่างทุ่มเทและจริงจังนะคะ อาจารย์เปิ้ลมีคอร์สล้างสมองรวยค่ะ ทักมาที่ inbox แฟนเพจ Facebook นะคะ อาจารย์เปิ้ลปฏิตาได้นะคะ แล้วก็บอกว่าสนใจเรียนนะคะ เรียนรู้เสร็จปุ๊บนะ คุณระเบิดพลังสมองเต็มที่ใช้ศักยภาพเต็มที่แน่นอนค่ะ ท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพร ขอให้คุณมีเงินเข้า สิบล้าน ร้อยล้าน พันล้านจากทุกทิศทาง ทำอะไรก็ได้เงิน ไม่ทำอะไรก็ได้เงิน เพราะคุณเป็นคนมีบุญมาก วาสนาดี และคุณก็สามารถทำอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ค่ะ เราทำได้คุณเก่งค่ะ เราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่อง คุณทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่อง คุณเป็นคนดีค่ะ คุณควรมีความสุข และคุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จนะคะ